อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เข้ามาแล้วทักสอบถามได้นะคะ มีรอยดำเยอะๆใช้ตัวไหนดีคะ อ่านจากชื่อเนาะไม่ทราบว่าคุณเมขลามีผิวเป็นแบบไหนคะเป็นผิวมันหรือว่าผิวแห้งคะ ทิ้งรอยใช่ไหมรอยจากสิวใช่ไหมคะ รอยดำจากสิวใช่ไหมคะ ใช่ นี่เดี๋ยวให้ดูเคสลูกค้าที่ส่วนมากหลายๆคนสังเกตถ้าเราเป็นสิวใช่ไหมมันก็จะทิ้งแบบรอยดำรอยแดงอันนี้เป็นเคสผิวมันค่ะรอยจากสิวใช่อันนี้ให้ดูนะคะ อันนี้สังเกตจะเป็นรอยเลยก็คือลูกค้าได้ผัดเซลล์ผิวค่ะลูกค้าได้ผัดเซลล์ผิวซึ่งถ้าแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุดผัดเซลล์นะคะถ้ามีรอยก็แนะนำให้ใช้สบู่โคนเขียวแล้วก็แต้มสิวแต้มรอยก่อนนะคะเพราะว่าสาเหตุหลักของการเกิดสิวจะ ผิวเราจะมีความมันนะคะผิวมันจะมีความมันนี่ค่ะแนะนำเป็นสีตัวนี้นะคะแล้วก็สบู่นะคะคุณเมฆขลามันจะช่วยคือเหมือนที่บอกก็คือการที่เราจะผัดเซลล์การที่เราจะได้ผิวใหม่เนี่ยเหมือนหลายๆคนที่เราได้เห็นอะ คือเกิดจากการที่เขาใช้ตัวผลิตภัณฑ์เป็นตัวกระตุ้นทำให้มีอาการเพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิวเก่าเราออกนะคะเพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิวเก่าเราออกนะคะแนะนำเป็นสบู่โคนเขียวแล้วก็แต้มสิวแต้มรอยนะคะ ขออนุญาตแชร์นิดหนึ่งนะคะ ใช่ผิวมันแบบนี้ใช้ได้เลยนะคะคุณเมฆขลาสามารถใช้สีตัวนี้ได้เลยนะคะ อย่า เราจะแชร์ไปตรงไหน สอบถามได้นะคะสอบถามได้สอบถามได้นะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะอุ้ยแบตหมด ไปตรงไหน สอบถามในเพจก็สอบถามได้นะคะสอบถามได้เลยทุกสภาพผิวจะบอกว่าเราสามารถได้ผิวใหม่ โดยการผัดเซลล์ผิวด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานเราก็ได้บอกแล้วว่าการที่เราจะผัดเซลล์มันเกิดจากการที่ผิวเรารับกับสมุนไพรนะคะ เราจะแชร์ไปจังเลย ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ รักเพียงแค่เธอ ฉันแค่มองดาวใจ อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เข้ามาแล้วทุกคนฝากกดใจให้หน่อยนะคะ ฝากกดใจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่ ก็วันนี้นะคะ คือเราจะมา คือเมื่อวานเราก็ได้ไลฟ์เกี่ยวกับหลายๆคนที่ยังไม่ได้กล้าผลัดเซลล์ เพราะว่าอาจจะกลัวกับในเรื่องของอาการอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแชร์แบ่งปันเกี่ยวกับอาการของสมุนไพรจันทร์สว่างว่าหลายๆคนที่เราผลัดเซลล์แล้ว คือมันจะมีอาการแบบไหน แล้วก็มีตัวลดอาการไหม เพราะบางคนกลัวกับอาการที่จะผลัดเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะต้องระวังอะไรบ้างนะ อาจจะพูดแบบโดยรวมๆนะคะ ลูกค้าที่เข้ามานะคะ ทั้งในเพจแล้วก็ใน TikTok ก็สามารถพิมพ์สอบถามข้อมูลได้นะคะ สอบถามข้อมูลได้นะ จะบอกว่าหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าสภาพผิวแบบไหน บางคนจะเป็นฝีเป็นสิว เป็นฝ้า เป็นกระหรือมีรอยอะไรแบบนี้ค่ะ จะบอกถึงการผลัดเซลล์อะทุกคนมันจะช่วยในเรื่องของทำให้เราได้ผิวใหม่ได้เร็วขึ้น แต่ว่าการผลัดเซลล์ของจันทร์สว่างก็คือจะบอกอยู่แล้วว่ามันจะมี2แบบนะคะ แบบมีอาการและก็แบบไม่มีอาการนะคะ แบบมีอาการแบบไม่มีอาการก่อนละกัน แบบไม่มีอาการก็คืออาจจะเป็นการแบบผลัดแบบอ่อนๆนะคะ อาจจะไม่ได้มีอาการมาก เพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะใช้ใบหน้าอาจจะใช้หน้าตาในการพบปะหรือว่าสังคมแบบนี้อาจจะแบบไม่พร้อมกับการผลัดเซลล์แบบมีอาการใช่ไหมคะ แต่ การผลัดเซลล์อีกแบบหนึ่งก็คือการผลัดเซลล์แบบมีอาการ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยว่าอาการอะไรบ้างที่ลูกค้าจะต้องเจอในการผลัดเซลล์นะคะ ก็คือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะอยู่ที่ตัวเรามากกว่า ก็คืออาการของสมุนไพรนะคะ ที่เราต้องเจอในการผลัดเซลล์ก็คือเป็นอาการแดงนะคะเป็นอาการแดง เป็นอาการแสบคัน เป็นอาการบวมนะคะเป็นอาการแบบเป็นเม็ดผื่นๆแดงๆนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร จะอาการก็คือจะทำให้ปัญหาผิวเราอะมันจะชัดเจนขึ้นช่วงของการรักษาช่วงของการผลัดเซลล์ เช่น ตอนนี้เรามีปัญหาในเรื่องของความมันนะคะ ถ้าเราเป็นปัญหาในเรื่องของความมันเป็นสิว ช่วงของการใช้ตัวสมุนไพรอะค่ะ คือสิวมันจะเยอะขึ้น สิวมันจะเห่อออกนะคะ เพราะว่าตัวสมุนไพรที่เราใช้อะค่ะ มันจะทำการดันปัญหาผิวใต้ผิวเราออกมานะคะ หรือคนที่เป็นฝ้าก็จะชัดเจนขึ้น ก็จะเห็นแบบเขาเรียกอะไรดำชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้หลายๆคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าอะไร อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นอาการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สบายตัว มันคันหน้า มันแสบหน้านะคะ หรือว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า อยากที่จะเกาหน้าเห็นไหม เคยเห็นไหมคะ หลายๆคนที่แบบ ก้าทำไมมันคันหน้ามากเลยอะแบบเหมือนจะอยู่ไม่แบบมันไม่สบายตัวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าข้อเสียก็คือมันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวอะไรเงี้ย แต่ข้อดีก็คือของตัวสมุนไพรนะคะ ทุกคนจะบอกว่า ถ้าเรามีอาการเหล่านี้แสดงว่าผิวของเรานะคะ เริ่มรับกับสมุนไพรทุกคน คือเราจะบอกอยู่แล้วว่าอาการที่เราต้องเจอมันจะเป็นแบบคันๆแสบๆแดงเป็นผื่นบวมอย่างเงี้ย แต่อาการเหล่านี้มันไม่จำเป็นต้องเกิดกับทุกคน แต่ มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวเราด้วย ซึ่งอาการ อาการของก่อนสวยของสมุนไพรจันทร์สว่างเนี่ยทุกคนมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวยาที่ไปกระตุ้นเพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิวเก่าเราออก โอเคไหมคะเหมือนที่เราบอกเมื่อวานถ้าสมมุติ มันจะต้องมีเหตุมีผลว่าทำไมอยู่ๆเราไปใช้ตัวสมุนไพรแล้วมันเกามันแบบมันคันๆมันแสบๆอะไรเงี้ยจะบอกว่าคือตัวสมุนไพรอ่ะมันไปกระตุ้นปัญหาใต้ผิวเรามันทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าอาจจะไม่สบายตัวอาจจะแบบคันอาจจะแสบนิดนึงนะคะแต่ข้อดีก็คือให้คุณเข้าใจได้เลยว่าผิวของคุณอะเริ่มรับกับอาการสมุนไพรแล้วคุณเริ่มที่จะได้ผิวสวยผิวดีแล้วนะคะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าความอดทนนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หนักถึงขนาดนั้นทุกคนเพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่ไหวจริงๆเราแบบอุ๊ยคันหน้าจริงๆนอนไม่หลับจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรามีตัวยาลดอาการอยู่แล้วนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่ผลัดเซลล์นะคะก็คือจะมีตัวยาลดอาการของจันทร์สว่างนะคะก็คือจะเป็น2ตัวนี้ทุกคน2ตัวนี้คือตัวลดอาการของสมุนไพรนะคะเป็นตัวไพเจลเพื่อที่จะทำให้เซลล์ผิวใหม่เราอะแข็งแรงนะคะแล้วก็ตัวผงพอกนะคะก็คือจะช่วยทำให้เซลล์ผิวเก่าลอกนะคะจะทำให้เซลล์ผิวเก่าลอกติดผิวโอเคไหมคะมันจะทำให้เซลล์ผิวเก่าลอกฉะนั้นน่ะการที่เราแสบคันแดงแบบนี้แสดงว่าผิวเราเริ่มรับกับสมุนไพรแล้วเราจะได้ผิวใหม่แต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่เหมือนแบบสมัยก่อนที่แบบต้องอยู่กับความทรมานอะไรขนาดนั้นเรามีตัวลดอาการให้นะคะการที่เราไปใช้ผงพอกอ่ะคือผงพอกอาจจะผสมน้ำก็ได้นะคะผสมน้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบเย็นๆผิวนะคะแล้วก็มันจะทำให้เซลล์ผิวเก่าเราลอกช่วงนั้นแหละค่ะทุกคนอาจจะต้องใช้เวลาในการลดอาการประมาณ 7-10 วันเพื่อที่เราจะได้เซลล์ผิวใหม่หรือบางคนอาจจะลดแค่แบบให้หายแบบแสบคันให้หายความแบบไม่สบายผิวอะ แล้วเราก็มาผลัดต่อได้เลยไม่จำเป็นต้องให้ลอกให้หมดก็ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงที่เรารู้สึกแบบแสบๆคันๆคือมันไม่ไหวแล้วก็ลด พอเรารู้สึกว่าหายแสบหายคันแล้วอ่ะอาจจะมาเร่งใหม่ก็คือก็สามารถเร่งได้เลยนะคะก็สามารถเร่งได้เลยนะคะฉะนั้นอ่ะ จะบอกว่าการผลัดเซลล์อ่ะทุกคนหลายๆคนที่เราเห็นเขาได้ผิวดีเขาแบบ ผิวเนียนผิวสวยวันเนี้ยเขาก็ต้องมีอาการก่อนสวยก็ต้องมีอาการก่อนสวยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจหลักหรือว่าเหตุผลว่าทำไมมันต้องมีอาการเหล่านี้เพราะว่าอะไรถ้าเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยปัญหาผิวมันก็จะยังอยู่ใช่ไหมคะปัญหาผิวมันก็จะยังอยู่เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากระตุ้นแต่ตัวสมุนไพรที่เราใช้อ่ะมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้หน้าเราลอกเพื่อที่เราจะได้เซลล์ผิวใหม่เร็วขึ้นนะคะฉะนั้นอ่ะถ้าผิวเราเริ่มรับกับสมุนไพรอาจจะต้องแบบอดทนนิดนึงนะคะเพื่อ ให้ได้ผิวที่มันเร็วขึ้นเพราะเราจะบอกลูกค้าทุกครั้งเลยว่าถ้าผิวยิ่งแดงมันจะยิ่งลอกสวยอาหารยิ่งแดงยิ่งลอกสวยแต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆอ่ะก็ไม่ถึงกับว่าต้องทรมานตัวเองขนาดนั้นนะคะก็สามารถใช้ตัวลดอาการได้นะคะใช้ตัวลดอาการได้บางคนที่มีผิว ที่ผิวรับกับสมุนไพรเร็วอ่ะอาจจะมีอาการเขาเรียกว่าอะไรแดงบวมบางคนอาจจะมีอาการบวมอย่างเงี้ยอาการบวมเราก็สามารถมุดน้ำเย็นได้นะคะคือมุดน้ำเย็นแล้วก็ทาไพเจลทาผงพอกนะคะมันจะช่วยให้ เขาเรียกว่าอะไรมันยุบแล้วก็จะช่วยให้แบบผิวบรรเทาอาการแสบได้นะคะบรรเทาอาการคันได้นะคะซึ่งช่วงของการลดอาการก็ สามารถทำแบบนี้ได้เลยมุดน้ำเย็นทาไพเจลผงพอกได้เลยนะคะและก็ที่สำคัญ ช่วงของการลอกเพื่อที่เราจะได้ผิวใหม่ทุกคนห้ามไปแกะเลยนะห้ามไปแกะห้ามไปเกาคือมันจะรู้สึกแบบคันๆอยู่แล้วใช่ไหมเพราะผิวเหมือนแบบเหมือนมัน อะไรเขาเรียกว่าเหมือนจะลอกอะไรเงี้ยก็คือมันจะแสบๆคันๆแบบเนี้ยถ้าเราไปแกะไปลอกปัญหาที่ตามมาคืออะไรหนึ่งปัญหาเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นปัญหาหน้ากรังซึ่งหน้ากรังมันก็ทำให้เราต้องเสียเวลาก็ต้องมานั่งเร่งใหม่อาจจะต้องแบบระวังนิดหนึ่งฉะนั้นอะช่วงของการได้ผิวใหม่ก็ห้ามไปแกะห้ามไปเกาห้ามถูหน้าแรงอาจจะเวลาทำความสะอาดผิวอะอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรทิชชู่ก็ได้ซับตานะคะแล้วก็ค่อยใช้อีกผืนหนึ่งในการซับหน้าเพราะบางทีผิวเราอ่ะมันรับกับสมุนไพรเราอยู่ใช่ไหมแล้วเราเอาไปซับตาซับหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้หลายๆคนก็คือ สมุนไพรขึ้นตาอาจจะแบบตาบวมหรือว่าเป็นขุยลอกที่ตาที่ตัวแบบนี้เกิดจากการใช้ผ้าขนหนูหรือว่าผ้าในการทำความสะอาดก็มีส่วนนะคะฉะนั้นอะ ช่วงของการผลัดเซลล์อาจจะต้องแบบระวังตัวเองนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ในเรื่องของการ ผลัดเซลล์และก็อาการที่เราต้องเจอนะคะเพราะว่าถ้าเราดูรีวิวอะเราอยากแบบเฮ้ยอยากจะแบบผลัดเซลล์จังเลยแต่ว่าหลายๆคนยังลังเลอยู่เพราะว่าอะไรอาจจะกลัวกับอาการนะคะหรือบางคนมีอาการแล้วเป็นอาการแดงแสบคันแต่ว่ามีวิธีการยังไงบ้างเพื่อให้ผิวมันลอกเร็วขึ้นนะคะก็เหมือนที่บอกเลยอาจจะมุดน้ำเย็นนะคะทาไพเจลผงพอกแบบนี้ได้เลยนะคะ ทักสอบถามได้นะคะ มีหลายเคสทุกคนพี่ คือแบบ ผู้ชายก็รักษาหลุมรักษาสิวได้นะเนี่ย พอบางคนแบบว่ามีปัญหาในเรื่องของหลุมสิวอ่ะฮะก็สามารถรักษาโดยการผลัดเซลล์ได้เลยนะคะ เพราะว่าการผลัดเซลล์อ่ะมันจะช่วยทำให้ทุกสภาพผิวเลย อ่ะฮะเป็นปัญหาหลุม มีเคสแบบล่าสุดน่ารักมากเลยน้องผู้หญิงอ่ะคือทักสอบถามข้อมูลแล้วก็ take care ดูแลแฟนอ่ะ ให้แฟนแบบผลัดเซลล์แล้วพี่ผู้ชายก็น่ารักอดทนมากเลยก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้แฟนหน้าแดงแล้วอะไรเงี้ยพอเริ่มได้ผิวที่มันแบบช่วงของการลดอาการอะผิวสุขภาพดีคือผิวดีขึ้นมากแกบอกว่าแฟนแกพอใจกับผิวมากอะไรเงี้ย ถ้าใช้ผงพอกอย่างเดียวได้ไหมกะได้ค่ะใช้ผงช่วงของการลดอาการใช้ผงพอกอย่างเดียวก็ได้แต่จะบอกว่าคือตัวไพเจลอ่ะมันเป็นตัวลดอาการเหมือนกันแล้วมันจะทำให้เซลล์ผิวใหม่ที่เราได้อ่ะมันแข็งแรงขึ้นนะคะ นี่ทาไพเจลก่อน มันจะเป็นเนื้อเนี่ยมันลดการระคายเคืองใช้ดีนะไพเจลก็ใช้ดีนะคะทุกคน ทาไพเจลก็ช่วยได้ผงพอกก็ช่วยได้นะคะ ไอ้เต้ารักยิ้มชื่อน่ารักจังไม่ทราบว่าตอนนี้น้องลดอาการอยู่กี่วันแล้วคะลดอาการกี่วันแล้วจะเห็นอยากให้เห็นแบบช่วงที่มันลอกแล้วแบบนี่ อันนี้ช่วงอันนี้ก็คือเคสน้องใช้แบบผงพอกนะคะทุกคนจะบอกว่าผิวที่เราเห็นน่ะที่มันใสๆอ่ะตรงหน้าผากเห็นไหมอันนั้นคือช่วงที่เขาได้ผิวดีแล้วได้ผิวที่มันแบบผิวใหม่แล้วนะคะแล้วก็ตรงบางส่วนก็จะอยู่เขาเรียกว่าอะไรช่วงที่แบบ เซลล์ผิวเก่ามันจะลอกนะคะช่วงที่เซลล์ผิวเก่ามันจะลอกการที่มันจะลอกสวยมันเกิดจากการที่ มันแดงคือแดงถ้าแดงเต็มที่อ่ะทุกคนถ้าผิวเราแบบ ยิ่งแดงยิ่งสวยมันจะลอกแบบเป็นเกล็ดสวยมาก อยากจะให้ดูแต่ว่าโทรศัพท์แบตหมดแล้วแล้ว นะ คือมันลอกสวยอ่ะ แต่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าสมมติมันเป็นแบบขุยอ่อนๆเราไม่อดทนอะไรเงี้ยเป็นขุยอ่อนๆแล้วเราไปลดเลยอ่ะมันก็ผลัดเซลล์นะแต่ว่าจะเป็นขุยแบบ เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอดทนนิดนึงเพื่อให้เราได้ผิวใหม่นะทุกคนก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไร ได้ผิวใหม่แบบลอกสวยเลยนะคะ ให้ดูเดี๋ยวนะ แบตกำลังจะหมดนะคะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดู เคสลูกค้าที่ลอกสวย เนี่ยช่วงที่เซลล์ผิวเก่ามันจะลอกเห็นไหม โอ้ยแสงอะ มันจะแดงๆเห็นไหมคะ เพื่อที่จะลอกให้เราได้ผิวใหม่นะเนี่ยเป็นช่วงที่มันจะลอกได้ผิวใหม่ อาจจะไม่เห็นนะเบลอๆโทรศัพท์นิดนึง จะบอกว่า ผิวดีขึ้นแบบสวยอ่ะ อันนี้เป็นอาการที่สมุนไพรไปทำปฏิกิริยานะคะเพื่อที่จะแบบดีท็อกปัญหาใต้ผิวเรานะคะทุกคน ฉะนั้นเราจะบอกลูกค้าทุกครั้งว่าการที่เราผลัดเซลล์อ่ะเราได้ผิวใหม่แน่นอนนะคะเราจะได้ผิวใหม่ที่มันสุขภาพดีแน่นอนนะคะปัญหาผิวจางรอย เนี่ยผิวของกาตินี เห็นไหมช่วงที่มีปัญหาผิวแบบนิดนึงเขาเรียกว่าเป็นอาการก่อนสวยซึ่งระหว่างนั้นน่ะเราจะไม่สวยเพราะว่าหน้าเราจะลอกอะไรเงี้ยหน้าเราจะลอกหรือบางทีเราไม่ระวังเราไปแกะไปเกาก็จะมีปัญหาหน้ากรังนะคะหน้ากรังก็คือเราไปแกะออกอะไรเงี้ยเหมือนแผลที่เราแบบมันยังไม่ได้ตกสะเก็ดมันยังไม่ได้แห้งแล้วเราไปแกะเงี้ยมันก็จะทิ้งรอยซึ่งมันก็จะทำให้เราเสียเวลาต้องมานั่ง ผลัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นหมดแล้วค่ะทุกคน นะ ในเพจสอบถามได้นะคะในเพจใครที่ลูกค้าคนไหนที่จะผลัดเซลล์หรือว่ายังไม่ได้ผลัดเซลล์แล้วอยากจะสอบถามข้อมูลทักสอบถามได้นะคะ ทักสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ สอบถามข้อมูลได้นะคะ ก็วันนี้มาแบ่งปัน เขาเรียกว่าข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าอาการที่เราต้องเจอในการผลัดเซลล์เป็นแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็ผลัดเซลล์มาแล้วเหมือนกันเดี๋ยว จะทาครีม กรีนทีทีก่อน ทุกคน สมุนไพรแบบว่าใช้ดีมาก เดี๋ยวลอง อันนี้ กตินีอาจจะเคยพูดแล้วเนาะ เมื่อวานไหม เมื่อวานน่าจะไม่ผิด ตัว Green TT นะคะ โคลนขาวแล้วก็โคลนเขียว ชื่อเหมือนกันเลย แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร ตัวเขาเรียกอะไร ไอคุณสมบัติมันแตกต่างกัน เพราะว่าตัวโคลนขาวมันก็จะช่วยในเรื่องของ โคลนขาวมันก็จะช่วยทำให้แบบเป็นการปัดแบบไม่มีอาการผลัดอ่อนๆนะ โอ้ย นี่มาทาให้ดูเลย ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเราใช้เองนะ ช่วงนี้ไม่กล้าใช้โคลนเขียว เพราะว่าคือตัวเราเองอะผลัดเซลล์หลายรอบแล้วทุกคน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร คือผิวมันรับกับสมุนไพรเร็วขึ้น มันก็เลยทำให้มีอาการ อุ๊ย เออว่ะ มันซาบซ่า มันเป็นตัว Green TT เนาะ มันจะเป็นตัวโคลนขาว มันมีส่วนผสม มันจะเป็นแบบผลัดอ่อนๆได้นะคะ สำหรับบางคนที่มีความมัน แล้วก็มันจะสบายผิวอะทุกคน มันเป็นกลิ่น มันเป็นแบบ มันจะซาบซ่า มันซ่า เย็นสบายตัวทีที คือถ้าเข้าอยู่ในวงการของสมุนไพรแล้วทุกคนจะบอกว่าหยุดไม่ได้ แค่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาแบบสิวขึ้นนิดนึงแบบเนี้ย ก็จะอยากจะผลัดแล้ว ผิวหมองคล้ำนิดนึงก็จะผลัดแล้ว เพราะว่าคือตัวสมุนไพรอะเราผลัดกี่รอบก็ได้ มันไม่ได้ทำให้ผิวเราบางแต่อย่างใดนะคะ มันไม่ได้ทำให้ผิวเราบางแต่อย่างใด แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร พอเราผลัดแล้วอะผิวมันดีขึ้นเรียบเนียนขึ้น บางคนแต่งหน้าผิวก็แต่งติดนานขึ้นนะคะ ไม่ทิ้งรองมาทิ้ง ใครที่สนใจนะ เปลือกตัวผลิตภัณฑ์มีพร้อมส่งนะคะทุกคน จะบอกว่าที่ศูนย์น่ะมีจัดส่งลูกค้าทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าแบบน่ารักมาก หลายๆคนที่เข้ามาปรึกษาทักแชทก็แบบผลัดเซลล์ด้วย เพิ่มตัวยาอะไรเงี้ย ตัวนี้นะ ตัวที่กำลังใช้เป็น Green TT นะคะ ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื่น โอ้ยมันแบบ มันซาบซ่า มันซาบซ่าแล้วก็เย็นสบายดีมาก เหมือนได้พักผิวอะ มีใครสอบถามอะไรไหมคะ ทักสอบถามข้อมูลได้นะ ลูกค้าสนใจผลัดเซลล์ทักได้นะคะ ทักสอบถามข้อมูลก่อน ตัดสินใจได้นะ ล่าสุด ทุกคนเย็นมากเลยอะ สบายผิวมากนะคะ มีเคสหลายๆคนนะ หลายๆคนเลยที่แบบทักเข้ามาปรึกษา เนี่ยให้ดูเคสลูกค้าไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนี่ย จากคนที่มีปัญหาแบบสิวอักเสบ สิวสเตียรอยด์อะไรแบบเนี้ย สังเกตอะพอได้ผัดแล้วมันไปใช้ตัวสมุนไพรกระตุ้นอะเขาได้เกิดอาการแดงแสบคันนะคะ เกิดอาการแดงแสบคันแบบเนี้ย แต่พอเขาได้ผิวใหม่คือปัญหาสิวแบบจางลงนะ ปัญหาสิวคือแบบจางลงมากเลย ดีมาก แม่ผิวดีเลย คือมีหลายๆเคสอะอันนี้เราให้ดูเคสลูกค้านะ เห็นรอยไหมคะ จะมีรอยแดงจากสิวอะฮะ เป็นหลุมอะไรแบบเนี้ย เป็นรอยแดง แต่พอได้ผลัดแล้วแบบผิวเรียบเนียนขึ้น ผิวเนียนไม่ทิ้งรอยนะคะ ตื้นขึ้นด้วยนะคะ รูขุมขนอะไรแบบเนี้ย คือไปหมดเลยนะ เราสามารถดูรีเช็คผิวตัวเองได้นะคะ ทุกคนว่า เฮ้ย เรามีปัญหา เรามีเขาเรียกว่าสภาพผิวแบบไหน เป็นผิวธรรมดา เป็นผิวธรรมดาทั่วไป ผิวผสม ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง หรือว่าผิวมันนะคะ เพราะว่าทุกๆสภาพผิวอ่ะอาจจะมีปัญหาผิวเกิดขึ้นได้ เกิดจากหลายๆปัจจัย เกิดจากฮอร์โมน เกิดจากสภาพเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อม พฤติกรรมเรา การใช้เครื่องสำอางอย่างเงี้ย มันมีหลายๆปัจจัยอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็สามารถป้องกันหรือว่าสามารถดูแลได้นะคะ สามารถป้องกันหรือว่าสามารถดูแลได้ อันนี้ให้ดูนะ ผิวที่เราเห็นอันนี้ผิวของกาตินีเนาะผิวที่ได้คือผิวแบบเรียบเนียนมาก ผิวเรียบเนียนมาก แต่จะบอกว่ากว่าที่จะได้ผิวแบบนี้นะ กว่าที่จะได้ผิวแบบนี้ เคยแบบน่ากลัวมาก่อนไม่ใช่ เคยมีปัญหาผิวมาก่อนไหมเคยมีปัญหาผิวมาก่อน อันนี้อยู่ในช่วงของการรักษานะคะ แต่ว่ามันยังลอกไม่หมดทุกคน หลายๆคนก็เหมือนที่บอกมันจะมีอาการใช่ไหม ก็ไปแกะไปเกาสังเกตไหมมันก็จะทิ้งรอย เขาเรียกว่าแบบนี้จะเป็นแบบผิวกรังนะคะ สังเกตมันจะมีรอยทิ้งจากการที่เราได้แบบไปแกะไปเกามันโดยที่ตัวสมุนไพรอ่ะไม่ได้ทำการลอกแต่ว่าเราไปแกะไปเกามันเนาะมันก็จะทิ้งรอยให้เราเห็นไหมกว่าจะสวยนะทุกคนเนี่ยกว่าจะได้ผิวแบบดีแบบเนี้ยเห็นไหมก็มีปัญหาผิวมาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าพอได้ใช้ตัวสมุนไพรไงคะพอได้ใช้ตัวสมุนไพรรอยจากสิวรอยจากสิวก็หาย หายทุกสภาพผิวเลยโอเค มีใครทักสอบถามอะไรไหมคะ เดี๋ยวจบไลฟ์ในเพจก่อนนะ